ประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน 28 ถึง 29 มีนาคม 66 ครับ จะมีจังหวัดไหนบ้างที่มีการแจ้งเตือนทั้งพื้นที่สีแดงเสี่ยงสูง และพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ สีเหลืองจะมีจังหวัดไหนบ้าง เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ 28 ถึง 29 มีนาคมนี้นะครับผม พื้นที่ของท่านได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไร ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม เริ่มต้นด้วยนะครับวันที่ 28 มีนาคมนะครับ ภาคเหนือก็จะมีจังหวัดพิษณุโลกนะครับในเพชรบูรณ์ภาคอีสานนะครับจะมีจังหวัดหนองคาย อุดรธานี กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ เลย หนองบัวลำพู บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษและยโสธรครับ ส่วนภาคตะวันออกก็มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม อันนี้คือวันที่ 28 มีนาคม 66 ครับ ส่วนวันที่ 29 มีนาคม 66 นะครับ ก็จะ ลดการแจ้งเตือนลงเหลือเฉพาะพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือก็จะมีจังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานมีจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ เลย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษและยโสธรครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับก็มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคกลางมีจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลนะครับผม 29 มีนาคมนั้นก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองเป็นหลักนะครับ เป็นส่วนใหญ่ ส่วนวันที่ 28 ก็จะมีเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ที่เสี่ยงภัยสูงนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม 28 กับ 29 มีนาคม 66 นะครับ ส่วนถ้าเป็นข้อมูลจากแอป Windy นะครับ ผมทำคลิปในค่ำคืนของวันที่ 28 มีนาคม 66 นะครับ ปรากฏว่าพ่อแม่พี่น้องทางภาคอีสานนะครับ ผมได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะตรงจังหวัดขอนแก่นนะครับ อุดรธานีในโซนนี้นะครับ จะมีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมก็คืออันนี้คือจากเรดาร์ในช่วงค่ำคืน 22:51 น.ของวันที่ 28 มีนาคม 66 นะครับผมเรามาดูส่วนของพยากรณ์อากาศในวันที่ 29 กันบ้างครับ 29 นะครับผม เดี๋ยวผมจะดูวันที่ 29 สักครู่นะครับ อันนี้คือ 29 นะครับ 29 ในช่วง เช้านะครับก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันช่วงเช้าช่วงเที่ยงก็มีโอกาสฝนได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะทางโซนนี้ภาคอีสานกับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางได้บางส่วนนะครับ ช่วงเย็นนะครับผม ช่วงเย็นช่วงค่ำก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้คือช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับผมทางอุบลราชธานีภาคตะวันออกแล้วก็ กรุงเทพมหานครบ้างนิดหน่อยนะครับส่วนทางภาคใต้ก็มีฝนเกิดขึ้นบ้างพอประมาณโดยเฉพาะทางโซนของประจวบคีรีขันธ์ก็คือเกิดขึ้นได้เล็กน้อยสำหรับทางภาคใต้นะครับผม เรามาดูเผื่อไปวันที่ 20 กันบ้างนะครับวันที่ 30 กันบ้าง 30 มีนาคมนะครับ30 มีนาคมเหมือนจะลดลงแล้วตามการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับการพยากรณ์อากาศนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนวันที่ 28-29 มีนาคม 66 นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยท่านผู้ชมหากมีการแจ้งเตือนเพิ่มเติมอย่างไรจากพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยสวัสดีครับ